อาการร้อนกับเหงื่อเป็นของคู่กันค่ะ วันนี้คนหลังข่าวเราจะมาทำความรู้จักกับอาการแพ้เหงื่อ ภัยสุขภาพที่ผิวหนังจากความร้อน หลายคนเชื่อว่าอาการนี้เกิดจากเหงื่อออก แท้ที่จริงแล้วมีสาเหตุมาจากอะไร และมีวิธีรักษาอย่างไร รวมทั้งวิธีการป้องกันที่ผู้ป่วยควรทราบ เพื่อไม่ให้อาการรุนแรงจนกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน มาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ แพ้เหงื่อคือลมพิษชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความร้อน โดยความร้อนจะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของต่อมเหงื่อ ทำให้เหงื่อถูกหลั่งออกมาร่วมกับการเกิดผื่น หรือผู้ป่วยบางคนก็อาจจะเกิดอาการแพ้เหงื่อ จากการที่ร่างกายสร้างแอนติบอดีหรือภูมิต้านทาน อย่างสารอิมมิโนโกลบูลินต่อเหงื่อของตัวเอง จึงทำให้เกิดเป็นผื่นลมพิษขึ้นมานั่นเอง อาการแพ้เหงื่อเป็นอย่างไรอาการแพ้เหงื่อมักจะเกิดขึ้นค่อนข้างเฉียบพลัน และเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกาย แต่ส่วนใหญ่พบได้มากที่สุดที่บริเวณหน้าอก ใบหน้า แผ่นหลังส่วนบน และแขน ในเบื้องต้น ผื่นลมพิษจะขึ้นหลังจากเริ่มมีเหงื่อออกไม่นานนัก ผื่นที่ขึ้นจะมีลักษณะเป็นปื้นแดง หรือหนานูนเป็นวงกลม อาจมีอาการคัน หรือมีอาการเจ็บแปลบๆ หากสัมผัสตรงผื่นก็จะรู้สึกอุ่นๆ บางครั้งอาจจะคล้ายกับอาการผิวหนังบวม หากผื่นเกิดบริเวณใกล้ๆกัน อาการแพ้เหงื่อจะกินเวลาครั้งละประมาณ สามสิบ นาทีไปจนถึง หนึ่ง ชั่วโมง นับตั้งแต่เริ่มเกิดอาการผื่นลมพิษยุบ แต่ว่าในผู้ป่วยบางราย อาจจะเกิดอาการแพ้ที่รุนแรงจนเป็นอันตรายได้ ดังนั้นถ้าเกิดอาการอื่นร่วมด้วย เช่นท้องเสีย ปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ หายใจตื้น หรือหายใจมีเสียงหวีด น้ำลายในปากเยอะขึ้นกว่าปกติ ความดันโลหิตลดต่ำลง และปวดบีบท้อง ควรต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยค่ะ แพ้เหงื่อเกิดจากอะไร สาเหตุหลักของอาการแพ้เหงื่อคือความร้อน เมื่อผู้ป่วยอยู่ในบริเวณที่มีความร้อนสูง หรือทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความร้อนในร่างกาย เช่นออกกำลังกาย อาบน้ำอุ่น หรือเข้าห้องอบซาวน่า เป็นไข้ สวมใส่เสื้อผ้าที่คับแน่น หรือไม่ระบายอากาศ รับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดจัดกิจกรรมเหล่านี้ทำให้ต่อมเหงื่อสร้างเหงื่อออกมาเพื่อระบายความร้อน และเมื่อผิวหนังมีปฏิกิริยากับเหงื่อและความร้อน ก็จะกระตุ้นให้เกิดลมพิษขึ้นมานั่นเอง ในบางกรณีอาการแพ้เหงื่ออาจกำเริบจากภาวะความเครียดและความวิตกกังวลได้อีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยที่มีอาการแพ้เหงื่ออยู่แล้ว มักจะไม่ค่อยพบว่ามีอาการของลมพิษชนิดอื่นๆที่เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น ลมพิษจากการถูกขีดข่วนลมพิษที่เกิดจากความเย็น หรือลมพิษที่เกิดจากแรงดัน ส่วนผู้ป่วยโรคอื่นๆ เช่น ผื่นผิวหนังอักเสบ โรคหอบหืด หรือมีอาการแพ้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อากาศ แพ้อาหาร หรือแพ้เกสรดอกไม้ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอาการแพ้เหงื่อได้ง่ายอีกด้วย ใครบ้างที่เสี่ยงต่ออาการแพ้เหงื่อ แม้อาการแพ้เหงื่อจะสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นในผู้ชายมากกว่าในผู้หญิง และจะเริ่มแสดงอาการให้เห็นครั้งแรกในช่วงอายุ สิบ ปีและ สามสิบ ปี โดยคนที่มีแนวโน้มเสี่ยงต่ออาการนี้ได้แก่ ผู้ที่มีอาการลมพิษเรื้อรัง และผู้ป่วยโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคจมูกอักเสบ หรือผื่นผิวหนังอักเสบเป็นต้น สำหรับการแพ้เหงื่อรักษาได้อย่างไร เบื้องต้นการรักษาอาการแพ้เหงื่อจะมุ่งเน้นไปที่วิธีลดอาการแพ้และควบคุมไม่ให้อาการกำเริบ โดยสามารถดูแลตัวเองได้ดังนี้ค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ เช่นว่านหางจระเข้ หากเกิดอาการผื่นคันแล้วสามารถใช้ว่านหางจระเข้จากธรรมชาติ หรือเจลว่านหางจระเข้ที่ไม่ผสมสีน้ำหอมและสารเคมีเพื่อป้องกันการระคายเคืองของผิวที่อาจเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังอาจใช้สเปรย์ว่านหางจระเข้ที่มีมาตรฐาน ฉีดพ่นบริเวณที่เกิดอาการเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสผิวโดยตรง อย่างไรก็ตามถ้าหากมีหนอง ผื่นแดง คันมากขึ้น หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ ควรหยุดใช้และปรึกษาแพทย์ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอาการแพ้เช่นการออกกำลังกาย ถ้าหากเป็นไปได้ควรออกกำลังกายในบริเวณที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไป หรือหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นและการอบซาวน่า ควบคุมความเครียดและความวิตกกังวลให้ได้ เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม ถ้าหากพบว่าตนเองมีภาวะแพ้เหงื่อจากความร้อน ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสเผ็ดจัด ลดปริมาณการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร้อนๆ อีกทั้งควรควบคุมปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะช่วยลดความถี่ในการเกิดอาการได้ ทั้งนี้ถ้าหากอาการแพ้เหงื่อกำเริบ แพทย์มักสั่งยาเช่นยายับยั้งลิวโคทรีน หรือยากดภูมิคุ้มกัน และยาชนิดอื่นๆ เช่นยาแก้แพ้ อย่างยาเซทริลิซีน ที่ออกฤทธิ์ช่วยในการขัดขวางสารฮิสตามีน ส่งผลทำให้เกิดอาการแพ้ ทำให้อาการแพ้ค่อยๆลดลงอย่างได้ผล ยาคีโตไตเฟนเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการแพ้เหงื่อได้เป็นอย่างดี โดยสามารถช่วยลดปริมาณผื่นและอาการคันได้ แต่ว่าก็เป็นยาที่อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้เช่นกัน จึงควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างระมัดระวัง ยาเบต้าบล็อกเกอร์ เช่นยาโพรพาโนลอล เป็นยาที่มักจะใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง และทำให้ปัจจัยในการกระตุ้นอาการแพ้เหงื่อลดลง นอกจากนี้ผู้ป่วยอาจต้องดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการใช้ยา ซึ่งนอกจากจะช่วยให้อาการแพ้ลดลงแล้ว ก็ยังอาจทำให้ความถี่ในการเกิดอาการลดลงด้วย แพ้เหงื่อป้องกันได้อย่างไร อาการแพ้เหงื่อไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถลดความถี่ในการเกิดอาการได้ หากตรวจพบว่ามีอาการแพ้เหงื่อ ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ เช่น หากมีปัจจัยมาจากความเครียด ควรจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด และควรหาทางจัดการกับความเครียด นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันอาการแพ้ได้ด้วยวิธีการเหล่านี้ ออกกำลังกายแต่พอดี และควรหยุดออกกำลังกายทันที หากเริ่มมีผื่นลมพิษขึ้นตามผิวหนัง หลีกเลี่ยงความเครียดหรือความวิตกกังวล อาบน้ำเย็น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูง สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ปรับปรุงสภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัยให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่ร้อนหรืออบอ้าวจนเกินไป ใช้สเปรย์ว่านหางจระเข้ที่มีมาตรฐานฉีดพ่นทันที หลังจากเจอแสงแดดหรือตอนเจออากาศร้อน หุ่นสวยผิวปังสุขภาพดี เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนต้องการ อาหารสุขภาพจึงเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวาง และหนึ่งในนั้นก็คือ Raw Food Diet วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาหารสุขภาพประเภทนี้กันค่ะ Raw Food Diet เป็นอาหารสดที่ไม่ผ่านการแปรรูป ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีใดๆทั้งสิ้น พูดง่ายๆก็คืออาหารออร์แกนิก ไม่มีแป้งและน้ำตาล ไม่ปรุงด้วยความร้อนเกิน สี่สิบหก องศาเซลเซียส การไม่ปรุงแต่งมากนัก ก็เพื่อรักษาคุณค่าสารอาหาร วิตามินต่างๆ ไม่ให้สลายไป ถือได้ว่า Raw Food Diet นั้นเป็นอาหารบำบัดโรคได้ ประโยชน์ของ Raw Food Diet หนึ่ง สดชื่น อารมณ์ดีด้วยผลไม้สด ผลไม้สดมีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย แม้จะมีความหวานแต่ให้แคลอรี่ต่ำ ทานแล้วรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า โดยผลไม้ที่มีกากใยสูง จะช่วยให้การย่อยเป็นไปอย่างช้าๆ ทำให้ระบบย่อยดี ขับถ่ายเยี่ยม ช่วยเสริมพลังงาน อีกทั้งช่วยทำให้อารมณ์ดี ไม่หงุดหงิดง่ายค่ะ อยากจะเป็นสาวที่สดใสร่าเริง น่าเข้าใกล้ต้องทาน สอง ผักสด แร่ธาตุมากมาย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน อยากหุ่นแซ่บผิวสวย ห้ามละเลยผักสดกันนะคะ แน่นอนล่ะค่ะว่าผักสดมีวิตามินสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้นมีแคลอรี่ต่ำ ซึ่งทำให้ไม่อ้วน เหมาะกับการควบคุมน้ำหนัก ซึ่งการทานอาหารแบบ Raw Food Diet ต้องเน้นทานผักสดที่มีโปรตีนสูง ประกอบมื้ออาหาร อย่างเช่นผักโขม ถั่วงอก ต้นอ่อนทานตะวัน สาม Detox ขับสารพิษ ปรับสมดุล ผักที่ถูกปรุงแต่งทั้งโดนความร้อนสูงและปรุงแต่งรสมากเกินไป จะทำลายเอนไซม์และสารอาหารที่จำเป็น ทำให้ระบบย่อยอาหาร ระบบเผาผลาญพลังงานของเราต้องทำงานหนัก และยิ่งไปกว่านั้นการทานอาหารที่ผ่านการแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากสัตว์และธัญพืช ก็ส่งผลทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเสียสมดุลจากสารพิษ และไขมันสะสม ดังนั้นการทานผักผลไม้สดก็สามารถช่วยขับสารพิษ ดีท็อกซ์ และปรับสมดุลให้ร่างกายเราได้ ของดีราคาเบาๆ อย่าได้พลาดค่ะ สี่ ไม่หิวไขมันหาย คุมน้ำหนัก อาหารสุขภาพหลายแบบจำกัดการกินทำให้เกิดวิกฤต โมโหหิวบ่อยๆ หลายคนจึงมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร ดังนั้นอาหารแบบ raw food จึงเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับสาวๆได้ เพราะสามารถทานได้ตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวอ้วน ไขมันปลิ้น มั่นใจได้เลยว่าได้รับสารอาหารครบ ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินแร่ธาตุ ส่วนไขมันก็สามารถทานถั่วและอะโวคาโดได้ ใครมักจะหิวบ่อยๆ อร่อยได้ทุกอย่าง ต้องหันมาทานอาหารแบบ raw food diet กันแล้วค่ะ ห้า ผิวพรรณดี ชะลอวัยไกลโรค หุ่นดีรูปร่างเพรียวสมส่วน พร้อมผิวนุ่มเด้งเรียบเนียน ดูสุขภาพดี ต้องเลือกทานอาหารแบบ raw food diet เนื่องจากจะช่วยฟื้นฟูผิว บำรุงผิวให้สวยใสเปล่งปลั่ง ไม่หมองคล้ำ นั่นเป็นเพราะวิตามินนานาชนิดจากผักและผลไม้สดที่ทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดสารพิษตกค้าง เผยผิวที่เรียบเนียน ออร่ากระจายแบบงบน้อย แถมช่วยลดไขมันสะสม ป้องกันและลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ ยับยั้งการเกิดมะเร็ง ทำให้หัวใจแข็งแรง มีภูมิต้านทาน สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนัก วันนี้คนหลังข่าวเรามีตัวช่วย ก็คือผลไม้ ห้า ชนิดที่มีน้ำตาลต่ำ เหมาะกับผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง แอปเปิล แอปเปิลมีกากใยสูง ซึ่งกากใยในแอปเปิลมีชื่อว่าเพคติน เป็นกากใยที่สามารถละลายในน้ำได้ และสามารถที่จะช่วยลดการดูดซึมไขมัน ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงขึ้นเร็ว อินซูลินไม่พุ่งสูง ทำให้ระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือดเป็นไปอย่างปกติและสมดุล สอง แก้วมังกร แก้วมังกรถือเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่คนลดน้ำหนักควรกิน เนื่องจากมีไขมันไม่อิ่มตัว น้ำตาลต่ำ แคลอรี่ต่ำ มีไฟเบอร์ ช่วยระบายและขับของเสียออกจากร่างกายได้ รวมถึงแก้วมังกรยังมีเนื้อเยอะ กินแล้วอิ่มท้องได้นาน สาม ฝรั่ง ฝรั่งมีกากใยสูง และมีวิตามินซีสูงมาก ในฝรั่งหนึ่งลูกเล็กจะให้วิตามินซีได้เท่ากับการกินส้ม ห้าถึงสิบ ลูกเลยทีเดียว แต่เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายได้รับ กลับพบว่าน้อยมากๆ นอกจากนี้ฝรั่งยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ช่วยควบคุมไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป และสามารถช่วยควบคุมอาการของโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ สี่ กล้วยกล้วยถือเป็นผลไม้ที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆ เพราะในกล้วยนั้นจะมีกากใยสูง มีแคลเซียมและวิตามินสำคัญ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วย รวมถึงความหวานในกล้วยนั้นก็มาจากน้ำตาลธรรมชาติ ซึ่งส่งผลกระทบน้อยกว่าน้ำตาลที่มาจากการสังเคราะห์ ห้า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ลูกหม่อน และผลไม้เบอร์รี่อื่นๆ สามารถกินเพื่อลดน้ำหนักได้ เพราะผลไม้เหล่านี้มีน้ำตาลต่ำมาก แคลอรี่ก็น้อย แต่มีวิตามินสูง มีไฟเบอร์เพคตินสูง ซึ่งไฟเบอร์ชนิดนี้จะช่วยเข้าไปทำหน้าที่ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมัน โดยเฉพาะไขมันเลวออกจากร่างกายได้ค่ะผลไม้ลดความอ้วนทั้ง ห้า ชนิดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินเพื่อลดน้ำหนักเท่านั้นนะคะ ผู้ที่เพียงแค่ต้องการควบคุมน้ำหนักให้คงที่ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน ก็สามารถกินผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดนี้ได้ เพราะน้ำตาลต่ำ แคลอรี่น้อย มีประโยชน์สูง และดีต่อสุขภาพค่ะ Health Tech เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น หลังจากเกิดโควิด สิบเก้า ทั้งในด้านการลงทุนและการตอบสนองพฤติกรรมของผู้คนที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ประกอบกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากการเว้นระยะห่างทางสังคม ส่งผลทำให้ Health Tech เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรมการแพทย์ Health Tech ถือเป็นเทคโนโลยีด้านสุขภาพที่พัฒนาขึ้นมาโดยคำนึงถึงผู้คนเป็นหลักมีบทบาทเพื่อสนับสนุนความต้องการด้านการดูแลรักษาสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน โดยเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดจากพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ และยกระดับความก้าวหน้าของวงการแพทย์ทั่วโลก ไม่เพียงแค่พัฒนาในด้านการรักษาโรคเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันของผู้คนให้เข้าถึงความรู้ด้านสุขภาพ ตัวอย่าง Health Tech ที่น่าจับตามองจากทั่วโลก มาดูกันค่ะว่าในปัจจุบันนี้ สตาร์ทอัพด้าน Health Tech จากทั่วโลกที่กำลังเป็นที่สนใจและสามารถสร้างจุดเปลี่ยนให้กับวงการสุขภาพได้มีอะไรบ้าง MedicPad Health Tech จากโรมาเนีย ถือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับแพทย์ที่แชร์ข้อมูลของผู้ป่วยผ่าน Cloud Storage ทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยที่สามารถมั่นใจได้ว่าข้อมูลสำคัญต่างๆของผู้ป่วยจะไม่รั่วไหลออกไปโดยข้อมูลที่แชร์นั้นจะประกอบไปด้วยประวัติส่วนตัว ประวัติการเจ็บป่วย โรคประจำตัว ประวัติการรับยา และการเข้ารับการรักษาต่างๆ เพื่อให้ทีมแพทย์สามารถทำการวินิจฉัย และทำการรักษา หรือวิเคราะห์แนวทางในการรักษาได้สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการแชร์ข้อมูลผู้ป่วยระหว่างทีมแพทย์แต่ละแห่ง จึงช่วยทำให้ประหยัดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาได้ดียิ่งขึ้น นี่จึงเป็นอีกหนึ่งในสตาร์ทอัพที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว NovaMap ถือเป็น Health Tech สัญชาติจีน ที่พัฒนาเทคโนโลยีชีวเภสัชภัณฑ์ ด้วยการนำเอาแนวความคิดของ Nanobody มาใช้ในการพัฒนาตัวยาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก NovaMap ได้ทำการสร้างศูนย์วิจัยเพื่อทำการค้นหาความเป็นไปได้ที่จะนำเทคโนโลยี Nanobody มาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพของตัวยาและเภสัชกรรมปัจจุบันของโลก อีกทั้งยังมีจุดประสงค์ที่ต้องการให้วงการแพทย์ทั่วโลกได้เข้าใจถึงความสำคัญของเทคโนโลยี Nanobody Andiamo ถือเป็น Health Tech จากอังกฤษ เป็นไอเดียที่จะช่วยสร้างอนาคตให้กับเด็กๆทั่วโลกที่มีความผิดปกติทางร่างกายให้สามารถใช้ชีวิตใกล้เคียงกับเด็กปกติมากที่สุด ด้วยไอเดียเปลี่ยนโลกนี้ จึงทำให้ได้รับเงินสนับสนุนจาก Sir Richard Branson ซี อี โอ แห่ง Virgin Group และสามารถเข้าร่วมกับ เอ็น เอช เอส บริการสาธารณสุขแห่งสหราชอาณาจักรได้ นอกจากนี้ปัจจุบัน Health Tech กำลังได้รับความสนใจจากนักลงทุนเป็นอย่างมาก โดยอ้างอิงข้อมูลจาก Statista ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด Health Tech มีมูลค่าการลงทุนต่อเนื่องมากถึงร้อยละยี่สิบต่อปี และยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ทาง MedCity News มีการเปิดเผยว่าบริษัทด้าน Health Tech หลายแห่งเปิดเสนอขายหุ้นสู่สาธารณะหรือ ไอ พี โอ ซึ่งแต่ละบริษัทได้รับการลงทุนไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ อาทิ GoHealth บริษัทประกันภัยออนไลน์ มีการปิด ไอ พี โอ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย เก้าร้อยสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ Amwell บริษัทให้บริการทางการแพทย์ผ่านระบบโทรคมนาคม ปิด ไอ พี โอ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ Schrödinger บริษัทซอฟต์แวร์ด้านยารักษาโรค ปิด ไอ พี โอ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ โดย Health Tech ที่ได้รับความสนใจจากผู้คนในยุคปัจจุบัน ได้แก่นวัตกรรมสุขภาพไร้สาย และอุปกรณ์ติดตามดูแลสุขภาพผ่านอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่ที่สามารถพกพาได้ง่าย เช่น นาฬิกาอัจฉริยะ สมาร์ทโฟน ซึ่งหากนับเฉพาะตลาด Mobile Health จากช่วงปีที่ผ่านมา มีการเจริญเติบโตพุ่งสูงถึงร้อยละสี่สิบสองต่อปีเลยทีเดียว จากการคาดการณ์โดยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยจะมีจำนวนประชากรที่เป็นผู้สูงอายุมากถึง สิบสาม ล้านคน คิดเป็นร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด ซึ่งเป็นการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการดูแลสุขภาพกำลังจะกลายเป็นเทรนด์หลักของคนไทย ซึ่งสตาร์ทอัพจำนวนไม่น้อยที่เล็งเห็นถึงโอกาสที่กำลังเติบโตขึ้น ดังนั้นการเข้ามาของ Health Tech จะมีบทบาทมากขึ้นอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น Health at Home Platform ที่มุ่งเน้นไปยังการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยในบ้าน โดยเฉพาะด้วยบริการ Nursing Home ส่งตรงถึงบ้าน ช่วยจัดการพฤติกรรมของผู้ป่วยให้เป็นไปตามตาราง หรือตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด รวมถึงมีบริการรับส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาล ทำให้ลูกหลานสามารถวางใจได้ ซึ่งนับว่าตอบโจทย์ต่อการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลผู้ป่วย หรือญาติผู้ใหญ่ เช่นผู้ที่ต้องออกไปทำงานประจำเป็นต้น นอกจากนี้ด้วยการเข้าถึงของสมาร์ทโฟน ยังช่วยทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพได้อย่างถูกต้อง และสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น พบแพทย์ แพลตฟอร์มที่มีจุดประสงค์เพื่อให้ข้อมูลด้านสุขภาพที่ดี และน่าเชื่อถือสำหรับผู้ที่อยากรู้ข้อมูลสุขภาพด้านสุขภาพ ผ่านทางบทความที่มีประโยชน์ และต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพ โดยสามารถสอบถามข้อมูลที่สงสัยกับบุคลากรทางการแพทย์โดยตรงผ่านสมาร์ทโฟน ทำให้ช่วยคลายข้อสงสัยต่างๆ ให้กับผู้ป่วย หรือผู้ที่มีคำถามได้ ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองให้ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ทั้งยังช่วยส่งเสริมให้ผู้คนเข้าใจ และเข้าถึงการดูแลสุขภาพเบื้องต้นอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชนบทที่ขาดแคลนบุคลากรที่คอยให้คำแนะนำด้านการแพทย์ นอกจากนี้จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พฤติกรรมของคนในสังคมเริ่มเปลี่ยนไป การรักษาแบบ Telehealth จึงมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้น โดยในไทยมีสตาร์ทอัพหลายรายที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อาทิ โอ โอ ซี เอ แอปพลิเคชันให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตผ่านวิดีโอคอลที่ผู้ใช้งานสามารถปรึกษาจิตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญได้โดยไม่ต้องเดินทาง ไดเมด แอปพลิเคชันดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่บ้านร่วมกันกับการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ช่วยให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว เก็บสถิติการทานอาหาร รวมถึงติดตามระดับน้ำตาลแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติ ใกล้มือหมอ แอปพลิเคชันวินิจฉัยโรคเบื้องต้น ผู้ใช้งานสามารถคัดกรองโรคเบื้องต้น และรับคำแนะนำจากแพทย์ผ่านคลิปวิดีโอ รวมถึงสามารถจดบันทึกอาการเพื่อติดตามผลย้อนหลังได้อีกด้วย การพัฒนาสินค้าและบริการของสตาร์ทอัพสาย Health Tech ไม่ได้มีเพียงแค่มุ่งเน้นไปที่การแข่งขันเท่านั้นนะคะ แต่การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อแก้ปัญหาทางสุขภาพของผู้ป่วยได้อย่างตรงจุด และช่วยให้สุขภาพของคนในสังคมดีขึ้น ก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าหากทำได้เช่นนี้แล้วการหานักลงทุนก็คงจะไม่ใช่เรื่องไกลตัว และธุรกิจก็จะเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ